สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่เราจะมาแนะนำนะครับ การจะทำยังไงให้ลงทุน ประสบความสำเร็จ หรือทำให้การลงทุนของเรามีพอร์ตที่ น่าประทับใจนะครับ อี พี ที่แล้วเราพูดในเรื่องของการ รับมีด สี่ ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะไปลงทุนนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเรา รับมีดแล้วนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ ที่จะทำให้การลงทุนของเราประสบความสำเร็จนะครับ เขาเรียกว่าเราจะต้องมีในส่วนของ mindset นะครับ mindset แนวคิด ให้เป็นผู้ชนะ นะครับ เมื่อเราได้ สี่ วิธีในการรับมีดแล้วนะครับ เราก็รู้ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ลงทุนนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องมีในส่วนของ mindset นะครับ แนวคิด เพื่อที่จะให้เป็นผู้ชนะนะครับ วันนี้จะมี mindset หัวใจสำคัญ สี่ สี่ mindset นะครับ ให้เราลองนำมาไปใช้ดูนะครับ รับรองว่า พอร์ตการลงทุนของเรา จะต้องดีแล้วก็ น่าประทับใจนะครับ เรามาเริ่มข้อ ข้อแรกเลยนะครับ mindset ยังไงให้เป็นผู้ชนะ เขาบอกว่า ข้อแรกนะครับ คุณภาพในการตัดสินใจนะครับ ระดับในการตัดสินใจ อ่ะ คืออะไร นะครับ เราต้อง ตัดสินใจตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะครับ ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จในการลงทุน นี่นะครับ บอกตัวเองนะครับ ต้องมี mindset แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าลงทุนไปเผื่อฟุก หรือลงทุนเล่นๆ อ่ะ ถ้าคุณลงทุนเล่นๆ คุณก็ จะไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ ข้อแรกนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ เราต้องตัดสินใจ คุณภาพในการตัดสินใจนะครับ เราต้องสำเร็จนะฮะ ท่องไว้นะครับ ต้องสำเร็จนะครับ ข้อที่สองนะครับ แนวคิดที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะนะครับ เขาบอกว่า เรา ต้องเป็น ชาวสวน อ่ะ คืออะไรครับ ชาวสวน ชาวสวน ชาวไร่ <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชาวสวน เขาบอกว่า คนส่วนใหญ่ คิดยังไง หรือทำอะไร เราจะทำตรงกันข้าม ในมุมของ การลงทุน นั่นก็คือเวลาตลาดหุ้น ตก เวลาตลาดหุ้น เกิด panic sell นะครับหรือคนกลัวมากๆนั่นแหละฮะ เราต้องเป็นชาวสวนเราต้องเข้าเข้าไปตรงสวนตรงตรงจุดนั้น นะครับเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ยิ่งมีคนกลัวยิ่งตลาดหุ้นตกเยอะๆจนถึงขีดสุดนะครับตรงนั้นแหละคือตรงที่ปลอดภัยที่สุดนะครับนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ เขาจะเป็นชาวสวน <laughs> เราจะไม่ตามใครนะครับเขาบอกให้ ซื้อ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 อ่าเราขายเขาบอกให้ขาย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 เราซื้อนะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นอ่าแนวความคิดแนวคิดของผู้ชนะข้อที่สองนะครับ ต่อมา ข้อที่สาม คืออะไรครับข้อที่สามเขาบอกว่า อ่าเราต้องลงทุนอย่างมีความสุข นะครับ เราต้องลงทุนอย่างมีความสุขเราไม่ต้องไป พะวง ไม่ต้องไปซีเรียสกับ เขาเรียกอะไร ticker กระพริบ แดงเขียวแดงเขียวแดงเขียวนะครับไม่ต้องไปดูหน้าจอตลอดเวลานะครับอ่าพอหุ้น ตกหุ้นแดงๆเราไปนั่งเฝ้าหน้าจอเนี่ยเป็นไงฮะ สมองเรามันจะสั่งให้เราทำอะไรบางอย่างอ่า เราทนไม่ได้พอตลาดหุ้นตกมากๆๆเราก็ขายนะครับการลงทุนอย่างมีความสุขเราต้องมองระยะยาวนะครับ มองธุรกิจนะครับธุรกิจเป็นยังไงธุรกิจยังดีอยู่ใช่ไหมครับอ่าเราก็ เราก็สบายใจนะครับแต่ถ้าเกิด เราลงทุนแบบ ต้องไปจ้องหน้าจอตลอดเวลาต้องไปดูราคาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเป็นไงครับ การลงทุนของเราเครียดไหมครับเครียดนะครับผมเคยเป็นนะครับ ทั้งวัน ไม่เป็นไม่มีไม่มีสมาธิการทำงาน ต้องเฝ้าหน้าจอเพราะแต่ก่อนเล่นแบบเล่นตามข่าวเล่นตามกราฟเป็นไงครับเจ็บเจ็บหนักหนักมากๆนะครับจนมาทุกวันนี้นะครับลงทุนแบบ สบายใจไม่ต้องไปเฝ้าทุกวันไม่ต้องไปเฝ้าหน้าจอตอนเย็นค่อยมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้หรือ ค่อยดู ผลประกอบการ ทุกไตรมาสก็ได้นะครับเนี่ยต้องลงทุนแบบนี้ลงทุนแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ย มันต้องทำเป็นอาชีพ มันต้องจริงจังนะครับ ไม่ใช่ว่า ซื้อตามข่าว ลงทุนเล่นๆ กะว่าจะรวย ไม่มีทางครับ คนลงทุนแล้วรวย มีไม่มาก มีน้อยแต่มีอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เขา ประสบความสำเร็จในการลงทุนเพราะเขาทำเป็นอาชีพทำแบบจริงจังนะครับ ฝึก ฝีมือใฝ่หาความรู้ตลอดเวลานะครับดูอัปเดตดูงบการเงินนะครับติดตามผลการดำเนินงานของบริษัทนะครับนะลองดูนะครับลองลองลองเปลี่ยน mindset ของเราใหม่นะครับในการลงทุนนะครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับต้องมีแนวความคิดนะครับต้องมี mindset ของผู้ชนะนะครับแล้วเราจะลงทุนแบบสบายใจนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของ อี พี สองนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับเดี๋ยว อี พี สาม จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย